ศิลปินมากหน้าหลายตามาประจำทีมงาน เพื่อที่จะสร้างสรรค์ความสุขความสำราญ ด้านหน้าเวทีให้พระคุณท่านได้ชมกัน ยังไงสำหรับค่ำของคืนนี้ก็ขอมอบความดีกับเครื่องเสียงครับโอ้ยจะไงกันนับ ยังไงอยากจะได้เวทีเครื่องเสียงก็อย่าลืมครับ ติดต่อได้ฮะ ข้างข้างเวทีเลยครับ
โอ้ก็จะเอาติดต่อลิเก
แล้วก็ลิเกด้วยฮะ ยังไงก็แล้วแต่ครับช่วยๆกันนะครับ
เด็กเด้งเชงกี่โรงงานเลย
ดีอ่ะ
เต้เลยเต้เลย
ศิลปินของเรารับหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกันตรึมทอล์กโชว์ฮะ หรือว่ากันตรึมก็ติดต่อโป๊ยเซียนสุรินทร์ศิลป์ได้ครับ เบอร์โทรด้านหน้าเวทีกันเลยครับ พร้อมหรือยังครับ ครับพระคุณท่านที่เคารพบรรดามิรักที่ใจพระ เขาว่าคนไทยนั้นใจร้อน อยากจะดูอยากจะชมสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้น ต้องดูต้องชมให้ได้ดังใจปรารถนา เราชาวคณะโป๊ยเซียนสุรินทร์ศิลป์ยึดถือเวลาเป็นมาตรฐาน ถึงแม้ว่าจะช้ามั่งเร็วมั่ง แต่ไม่สร้างความผิดหวังให้กับพระคุณท่าน ถ้าหากแม้ว่าพระคุณท่านพร้อมแล้ว ขอเสียงหน่อยครับ นี่เฮยเวีย เอาละครับพระคุณท่านที่เคารพเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจงหมุนสูงเกียรติของพระคุณท่าน มารับฟังการบรรเลงเพลงโหมโรงสาธุการแจกจ่ายนักแสดงได้ในโอกาสนี้เลยครับผม เอา